ถ้าคุณได้พบคลิปนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าคลิปนี้เป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ วันนี้เรามาดูกันว่าเราจะให้ใจกับคนคนนี้ต่อไปดีไหมนะนะคะ ตอนนี้ก็ขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนนะคะ ตอนนี้คุณค่อนข้างรู้สึกว่า อาจจะเป็นในเรื่องของความผิดหวังหรือความรู้สึกว่าเสียดายเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาหรือไม่ใช้คำว่าถ้ารู้อย่างนี้นะคะรู้อย่างนี้น่าจะรักกันมาตั้งนานหรือเปล่า มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เคยผิดหวังเคยเลิกลากันไปแล้ว แล้วกลับมาพูดคุยมาเป็นพลังมาเป็นกำลังใจให้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าคนคนนี้เขาจะดูบ้างานก็ตาม แต่ณวันนี้ปัจจุบันนี้เขาจะมีความหวัง เขาจะมีความทุ่มเทกับคุณมากๆเลยนะคะ แต่ตัวคุณเองอะค่ะ คุณกลับรู้สึกว่าที่ผ่านมาทำไมเพิ่งจะมา ทำไมปล่อยให้ฉันเก็บความรู้สึกข้างในใจได้แต่แอบมองแอบคิดแอบคิดถึงแอบเป็นห่วง มีแต่ความแอบอยู่ข้างในใจ จนเหมือนจะถอดใจละ เพิ่งมาตอนนี้เพื่ออะไรนะคะอ่ะแล้วขอดูต่อว่าสถานการณ์เป็นยังไงต่อ แต่คุณก็ยังรู้สึกว่าโอเค ถ้าเกิดว่าตั้งใจฉันจะลองอดทนดูกันสักตั้งนะคะ ตอนนี้เรียกว่าใช้เรื่องราวในอดีตเป็นการเรียนรู้ในปัจจุบันนะคะ งั้นขอดูว่าแล้วตอนนี้ค่ะ คุณคิดรู้สึกยังไงกับคนคนนี้นะคะ ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณรักตัวเองมากพอค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณมีแสงสว่างมีความสดใส คุณรู้สึกว่าคุณได้ดูแลเขาได้ทำอะไรต่างๆให้เขาด้วยใจ แต่ฉันไม่ได้ทำด้วยการที่ใช้แต่หัวใจนะ ฉันใช้สมองด้วยละจ้ะ คุณรู้สึกค่อนข้างที่จะ มั่นคงนะคะ ในตอนนี้ ตัวเขาเองเขาก็มั่นคงกับคุณถึงแม้ว่าเขาจะนิ่งๆ แล้วค่อนข้างคิดในเรื่องของการหาเงินหาทองสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับตัวเองนะคะ บางทีคุณกับเขาอะค่ะ มันก็งงๆว่า เอ๊ะ เราเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ย เอ๊ะ เราเป็นแค่เพื่อนกันที่คอยหยอกล้อคอยกวนประสาทกันหรือว่าเป็นความรักนะ แต่จริงๆอะคุณก็รู้แหละว่าเขารักคุณ เพราะว่าคุณกับเขาถึงแม้ว่าจะมีความต่างความ ห่างกันหรืออะไรก็ตาม แต่คุณกับเขากลับเป็นการเริ่มต้นใหม่เป็นการเข้าใจกันได้อย่างลงตัวมากขึ้นนะคะ และที่แน่ๆ ครั้งนี้เขาค่อนข้างที่จะทุ่มเทความรักให้กับคุณมากทีเดียว นี่คือสิ่งที่คุณรู้สึกนะคะ งั้นมาดูต่อว่าตอนนี้เขาคิดรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่มาทำให้เขารู้สึกมีความสุข มีความหวัง มีกำลังใจในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง เป็นคนที่คอยหยิบยื่นโอกาสหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับเขานะคะ แต่ชิโน่ไม่ค่อยหยิบยื่นให้แม่เลยครับลูก อ่ะ แล้วอะไรต่อ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่ยังเก็บซ่อนไว้อะค่ะ มันอาจจะยังไม่ชัดเจน มันยังเป็นความรู้สึกที่ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังเก็บไว้ มันค่อนข้างคลุมเครืออยู่นะคะ แต่เขาคิดว่าเขาจะไม่เก็บไว้อีกต่อไปแล้ว เขาอยากจะได้ความชัดเจน เขาอยากจะจริงจัง แล้วก็ทำให้มันเด็ดขาดขึ้นนะคะ อยากจะประกาศออกสู่สาธารณชนแล้วนะคะ อยากจะออกสื่อ คือไม่อยากเก็บคุณไว้ในเงามืดนะคะ แต่เขาไม่รู้ว่าจะทำยังไง คุณน่ะเป็นเหมือนความฝัน เป็นสิ่งที่เขาต้องการ ทำไมเพิ่งจะมารู้ตัวนะ ประมาณนี้นะคะ เขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่เติมเต็มจิตใจเขาที่สุดเลยค่ะ ทีนี้มาดูกันว่าแล้วเขาคิดจะทำยังไงต่อไปกับตัวคุณกับความสัมพันธ์นี้ในความคิดของเขานะคะ ก็ยังนอนนิ่งอยู่นะคะ <laughs> เพราะว่าอาจจะเป็นคนที่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงอะค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ต้องทำงานรับผิดชอบอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง แล้วก็ค่อนข้างที่จะห่วงหน้าห่วงตาห่วงสังคมรอบๆตัวเองด้วยอะค่ะ ที่สำคัญคือเขาเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ เรียกว่า เห็นคุณค่าของคุณมากๆแล้วในช่วงเวลานี้อะค่ะ เวลาที่เขาอยู่ว่างๆเขาก็จะคิดถึงคุณอยากจะชวนคุณคุยนะ ในใจเขาคือเริ่มตั้งมั่นและคิดว่าอยากจะมาหาคุณอยากจะทำยังไงดี แต่มันยังอยู่ในความคิดความฝันน่ะ เพราะบางทีเขาอาจจะเจอปัญหาเรื่องของครอบครัวพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าธุรกิจการเงินของเขาก็ได้ค่ะ เป็นปัญหาเรื่องความมั่นคง หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของการเลิกราหย่าร้างการจบความสัมพันธ์เดิมๆมาแบบนี้นะคะ งั้นมาดูกันว่าคุณควรจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ คุณควรจะเป็นความหวังเป็นกำลังใจให้เขาค่ะ คอยหยิบยื่นโอกาสและสิ่งดีๆให้เขานะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้มันก็จะมั่นคงขึ้นนะ มันจะมีการวางแผนพัฒนาไปด้วยกัน อาจจะมีธุรกิจหรืออะไรด้วยกันก็ได้นะคะ ปัญหาอุปสรรคอะมันคุณอย่าไปคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างอย่าไปจมอยู่กับความเจ็บปวดนะคะ